ไม่มีปัญญาหรอกถ้ามึงอยากมองมองไว้เยอะไอ้ได้เป็นคุณตามึง สอนเหรอฮะ
เอาเกี่ยวอะไรกับพ่อแม่ผมอะ
เดี๋ยวกูให้พ่อกูจับมึง มองกู
เปล่าพี่เห็นเห็นรถพี่สวยดี
ทำหน้าอย่างมึงอะไม่มีปัญญาซื้อรถแบบกูขับหรอกไอ้ที่ไอ้กระจอก วันวันหนึ่งมึงอะหาตังค์เติมน้ำมันมอไซค์มึงให้ได้ก่อนแล้วค่อยมามองรถกูเห็นมองดีไม่ลงไปตกก็บุญแล้ว
อ้าว
วาย มึงอะอย่าเก่าให้มากไอ้ขับมอไซค์ก็กระจอกไอ้
อ้าว
ดูหุ่นตัวเองบ้างแล้วมามองรถกูมึงเคยเห็นหมามองเครื่องบินไหม ไอ้ที่ ในกระเป๋าตังค์มีถึงร้อยป่ะก็ไม่มีหรอก โธ่ มามองหน้า ตบแม่งดีป่ะไอ้แม่งคนตีเลย
อะไรวะ
นี่มึงดูรถกูไว้นี่ไม่มีปัญญาหรอกถ้ามึงอยากมองมองไว้เยอะไอ้ได้เป็นคุณตามึง
เนี่ยพี่
มองไว้เยอะได้เป็นคุณตามึง
ทำไมพี่พูดจาไม่ดีเลยวะ
มึงอยากมองมองไว้เยอะนะมันจะได้ นี่ถ้ามึงอยากมองรถกูมองไว้เยอะได้เป็นคุณตามึง
บุญตาเลย
ด่าพ่อใครอ่ะ
พ่อมึงอะ อะไรก็ไม่รู้
จอดรถเลย
อยู่ดีๆก็แบบอะไรก็ไม่รู้เจอใจก็ไม่รู้
จอดรถเด้
อ้าว เอาไง มีอะไรพี่
กิมด่าพ่อใคร
อ้าวผมด่าพ่อพี่ไง
ไอ้ มึงรู้เปล่ากูลูกใคร
ผมไม่รู้หรอกพี่ลูกใครแต่พี่พูดจาดูถูกคนอื่นเงี้ยไม่ได้
กูไม่ได้พูดจาดูถูกมึงไอ้แต่มึงมองรถกูอะ
คือผมบอกอ้าวก็ผมผมรถพี่สวย
นี่กูถามหน่อยพ่อแม่มึงไม่สั่งสอนเหรอฮะ
เอาเกี่ยวอะไรกับพ่อแม่ผมอ่ะ
เดี๋ยวกูให้พ่อกูจับมึงติดคุกทั้งครอบครัวเลย
เอ้าคือคือพี่ใหญ่มาจากไหนวะ
กูถามหน่อยเถอะวะบ้านมึงนี่แม่งแดกหญ้าทั้งบ้านเลยวะ
เฮ้ยพี่พูดเกินไปป่ะ
ฮะ ไอ้มึงมึงมึงขึ้นมึงกลัวใครมึงกับกูมันคนระดับกันเหรอคนระดับเดียวกันเหรอ
เอ้า เอ้า อะไรพี่พี่พี่ระดับไหนอะ
ไอ้ก็พ่อกูเป็นตำรวจไอ้ ไอ้แต่มึงอะมึงลูกใครไอ้เหี้ยมึงกับลูกดี
แม่มึงดีก็ดี
มึงกับลูก
แต่มึงแม่มึงก็ แม่ เก่งมาจากไหนก็ไม่รู้นะ ไอ้ตำรวจเหรอ พี่รู้จักพ่อไหมบอกพ่อเป็นตำรวจ แจ้งพ่อแม่งมาจับแม่งด้วย